สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครครับเนี่ยหนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อมิจิครับ
มิวชิกแล้วอันนี้ใครคะ
เลยค่ะ
พี่เวลาแล้วนี่ใครคะ
นักศึกษาค่ะ
และคุณยาย
คุณยาย
มาจากชลบุรีคุณย่าครับ
คุณย่าค่ะ คุณย่าค่ะ
จะไปไหนกันคะ
จะไปเที่ยวสวนค่
ไปนาค่ะ
ไปเที่ยวสวนไปดูมะม่วงไปดูควายชมพูกัน
ะ ค่ะ
ตามไปดูกันนะคะ ไปเลยทางไหนคะน้องเมย์แนะนำหน่อย
ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไม่ถึง
ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้ ทางตรงไหนบ้างนะคะ
ตรงไปแล้วก็ตรง
ตรงไปทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้
พี่เลรวบผมไว้หน่อยลมมันจะตีหน้าน้องน่ะ
เราไปชมกัน
มาแล้วมาถึงแล้วค่ะ
คุณตาก็กำลังตามมาด้วยนะคะ
ป๊ามาด้วยเหรอ
นี่คุณตากำลังตามมาด้วยนะคะ
ตาก็กำลังมานะคะ ตาลีไปยืนงั้นตาลี
บ้านกลับมาไปเอาถังน้ำแข็งมาไว้เด้ออันเอามางานตั้งแต่วันขึ้นบ้านใหม่ไม่มีใครเอามาส่งเลย เมียว ปู่ครับมันนะปู่ด้วย
มีปู่ด้วย
อันไหนไหนดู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 ทุ่งนาหนูมันมีควายด้วยบักหลาก็เห็นควายเสียป่ะ บักหลาเห็นควายไหม
ควายในควายยังไม่ถึงนะ
แม่กล้วย
ถ้าควายอยู่ที่สองอันนั้นวัวอันนั้นวัว
ตรงไหน น้องเมย์ น้องเมลไหนไปทางไหนก็ดูกันนู่นวัวอยู่ทางนู้นน่าจะมีสวนมะม่วงเนี่ยเห็นไหมคะสวนมะม่วงจะขี่เลี้ยวหลายหมแล้วสิกลางแล้วปวดมือเด่น หมแล้วสิมันสิปิวมันหนักอยู่เด้มันดันไง
ย่าลงกลับ
เอาต่ำๆก็ได้แม่เออ
ไม่ต้องให้หนูก็ได้ให้เด็ก
เออ
คุณจะไปไหน
คุณตาไปไหนไปกับหนูมิวนั่นแหละ นี่คุณตาไปไหน นี่
พี่ดา
คิดว่าซื้อ อยากได้สกูตเตอร์แม่ก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เลย
เหรอ
พอซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ก็ไม่จบก็ยังอยากได้สกูตเตอร์อีก
เออเหรอ
อุตส่าห์ซื้อมอเตอร์ไซค์ไปซื้อมือหนึ่งกูละหนูอุตส่าห์เสีย
มันเท่เออ
คิดว่าเดี๋ยวก็เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแล้วไปเที่ยว
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ใกล้ถึงหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้เด็กของลูกสาวมาไปไหมยาย
อ๋อ ใกล้ถึงหรือยังพี่เว
ยัง
น้องเมย์ใกล้ถึงหรือยังคะไหนมองเห็นยัง
แล้วค่ะใกล้ๆค่ะ
ใกล้ๆบอกคุณยายที
อ๋อใกล้ๆเลย โอ้ยผมตีหน้าน้องพี่เว
ใกล้แค่นี้ ค่ะ
ค่ะ
ผมน้ำหัวนะผมมานะว่าผมต้องหนูมีก่อน
มาถึงป่าแล้วนะคะ
ถึงหรือยังคะ
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
หนูจำได้หนูมาหนูเคยมาตกหัวตรงนี้
หนูมาสอนฮวกนี่หนูมาสอนฮวกตรงนี้ไง
แต่ว่าน้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้วเหรอ
มาหาลูกออส โอ้ยแสงกันสีกงลงกงลงอยู่หามเลยไม่มึงแหม่
เออไม่แล้วนะจะเข้าตา <laughs> ฟาดกู
ถือสีกงลงกงลงอยู่เว้ย
ที่จริงอ่ะถ้าอีกหน่อยนึงพอดีขอไฟอยู่ ก็แบบถ้ามาคือ มาร้องมากินอยู่ตรงนี้ได้เลยดึกๆก็ได้นะแม่เพราะว่าแม่ไอ
เหรอ เงียบดีเนาะ
ค่ะเพราะว่าขอไฟเขาแล้ว คราวที่แล้วเนี่ยคือต่อไฟจากนาเขาแต่นี้มันขอเขาเองน่าจะเป็นปีหน้าน่าจะได้หนูว่า แล้วปวดมือบางครั้งเนี่ยนั่นมันผมไงแม่ต้องเอาลงหน่อยนะ
แม่เมื่อยเปล่าเมื่อยแขนไหม
ได้อยู่ เด็กไม่ร้อนเลยใช้ได้
โอเคแล้วเราไปดูต่อกันนะ ถึงแล้วนะคะ ต่อไปจะมีสวนที่เลี้ยงแพะฟาร์มเขาเลี้ยงแพะเล็กๆอยู่ที่นาเขา น้องมิวอยากไปดูแพะด้วยไหม เออเดี๋ยววันหลังเราเอามาเที่ยวกัน ตอนเย็นๆมันต้องอากาศมันไม่ร้อนก่อนนะลูก
โอเค
คอยดูนะข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขาเลี้ยงแพะนะคะ เอ้ย
โอ้
เอ้ย
ย
เอ้ย
นี่ไง
นี่ไหน ไหนเห็นเขายังเห็นเขาเลี้ยงแพะนี่ไง แต่แพะมันร้อนมันเลยอยู่ข้างบนบ้านตอนเนี้ย
บัวบนนี่ไง
ไหนแพะ
นี่ไงกินใบไม้อยู่นั่นไง
นี่แพะ
นี่ไงมีสิเห็นไหมดูดิ
แพะไม่เยอะเท่าไหร่วันเนี้ยร้อนนี่ไงคะ
แก้มไหนแก้มหน้าผู้ใดเว้ย
อันเดทองเงียบนั่น
อาที่ใกล้ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ <laughs> บักลาก็เป็นขับให้ตาจะคนแน่ <laughs>
ถึงแล้วค่ะ
กว่าน้ำโซลาร์เซลล์เขาไหลเหรอ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
โอ้คุณตาขยันแท้ไม่เห็นยัง อ้อมตั้งไหนก็อ้อมแล้วสิอ้อมออกมาอีกสิสู
พูดให้มันตั้งหรือเปล่า
อ้อแม่นดอกว่าขยับออกมาแถวคนขี่ขี้
ควายแล้วค่ะ นี่ไงควาย
นี่ควายน้องเมย์เห็นน้องมิวเห็นเนี่ยอ่ะทุกคนเห็นควายนี่คือน้องควาย
ควาย ใช่ควายบัว
ยังควายชมพูอยู่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ควาย ควายควาย
ใกล้ไปดูควายชมพูกันใกล้ถึงบ้านหรือยังใกล้ถึงนายัง
ถึงแล้ว
โอ้โหมีรั้วด้วย
เราเชือกค่ะ
ทำรั้วไว้คล้ายๆกับนานู้นเลยเนาะ